สวัสดีทุกๆท่านนะคะ จากเพจกิมจิออนนีนะคะ ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อปุ๋ยค่ะ อายุ สามสิบสอง ปี ทำกิมจิออนนีขายค่ะ ก็คือกิมจิผักกาดขาวค่ะ ผลิตภัณฑ์อื่นๆ กิมจิอื่นๆ เราก็จะมีมาเสิร์ฟในอาทิตย์ถัดๆไปนะคะ ตอนนี้เราก็รับสองออเดอร์ เอ้ยไม่ใช่สิ ออเดอร์สองล็อตค่ะ ล็อตแรกก็ปิดรับออเดอร์ไปแล้ว แล้วก็ล็อตที่สองส่งวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะทุกท่าน สั่งได้ คอมเมนต์ได้ inbox ได้ แล้วก็แรงบันดาลใจที่ดิฉันทำกิมจินี้ก็คืออยากส่งต่อกิมจิเนี้ยถึงทุกท่าน มันอร่อย คือชอบทำอาหาร แต่ไม่เคยคิดว่าจะทำกิมจิแล้ว อุ๊ย มันขายได้ ตอนแรกก็ทดลองทำ ไม่คิดว่าจะขาย พอรู้สึกว่า โหย ทำกิมจินี้มันก็เหนื่อยเนาะ ลงแรงเยอะมาก ไม่รวมวัตถุดิบนะคะ ที่ต้องพิถีพิถันอย่างมากๆเลย พอชิม เฮ้ย อร่อย เฮ้ย อยากส่งให้คนอื่นได้กินน่ะ ดิฉันก็เลยตัดสินใจเปิดรับออเดอร์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ออเดอร์ก็อุ่นหนาฝาคั่งทั้งทัก inbox มา คอมเมนต์หน้าเพจ คอมเมนต์หน้า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของดิฉันเอง ก็ต้องกราบขอบพระคุณออเดอร์จากทุกๆท่านที่ไว้ใจให้กำลังใจดิฉันผ่านการสั่งออเดอร์กิมจิมานะคะ แล้วก็ที่สัญญาไว้ที่โพสต์ไว้สิคะว่าจะมาพูดถึงประโยชน์ของกิมจิ วันนี้เราก็ทักทายกันแล้วเราก็มาพูดเรื่องประโยชน์ของกิมจิกันดีกว่า ประโยชน์ของกิมจิก็คือคล้ายๆนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตค่ะ อืม เนื่องด้วยเขามีโปรไบโอติกแล้วก็แลคโตบาซิลลัสนะคะ ระบบย่อยอาหาร ลำไส้ ระบบขับถ่าย ก็ช่วยมากๆ เหมือนท้องผูกกินกิมจิเข้าไป อาการท้องผูกก็จะดีขึ้น ก็เหมือนเรารับประทานผักไปด้วยเนาะส่วนหนึ่ง แต่ว่าท่านใดที่มีปัญหาความดันโรคหัวใจนะคะ รับประทานอย่างระวังหรือปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ เนื่องด้วยกิมจิเราจะมีการใส่เกลือเข้าไปเป็นส่วนประกอบ ซึ่งบางทีถ้ามาก ถ้ารับประทานมากไปหรือ เอ่อ ปริมาณไม่เหมาะสมก็จะส่งผลกับคนที่เป็นโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูงได้ค่ะ ปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจากใจจริงนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ Amazing มาก ก็คือเขาดูแลระบบหัวใจด้วย กิมจิเขาดูแลระบบหัวใจของร่างกายเราด้วยค่ะ ส่วนดูแลยังไงดิฉันจะมาเล่าอย่างละเอียด อี พี ต่อไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เราทักทายกันเนี่ยเพิ่งทำกิมจิเสร็จแล้วก็เปิดรับออเดอร์ใหม่ อืม <laughs> แต่อยากคุยกับทุกๆท่านมาก ดิฉันก็เลยต้องมาอัดคลิปส่งให้ทุกท่าน ก็จะเปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการอยู่ แต่ก็พร้อมรับออเดอร์เสมอนะคะ จะพูดอะไรดี ดิฉันก็จะบอกว่าดิฉันปลื้มใจตัวเองมากที่ทำผลิตภัณฑ์นี้ออกมาได้ แล้วก็เปิดรับออเดอร์ลูกค้าไว้ใจสั่งผลิตภัณฑ์ของดิฉันไปรับประทานไปกิน มันยิ่งกว่าเงินทองค่ะ ดิฉันซาบซึ้ง แล้วก็บอกไม่ถูกค่ะ มันคือความไว้ใจที่ทุกๆท่านน่ะมอบให้ดิฉัน ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติกับทุกๆออเดอร์ที่ส่งมาหาดิฉันมากๆ ต้องกราบขอบพระคุณแล้วกราบขอบพระคุณอีก เราจะบอกว่าดิฉันดีใจมากที่ทุกๆท่านสั่งกิมจิของดิฉันเข้ามา กิมจิออนนีก็ยินดีรับใช้เสมอนะคะ บ๊ายบาย